อาหารของน้องกอไก่กับน้องขอไข่ค่ะ วันนี้เป็นผักกะหล่ำกับมะละกอสุกนะคะ เดี๋ยวใส่น้ำให้ลูกนิดนึงค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ เรียกแล้วค่ะ แม่จะถือไหวไหม มาแล้วค่ะ คนสวยของแม่ มาแล้ว นะคะ แป๊บนึงนะ มาแล้ว อ่ะ แม่ไม่อยู่ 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 ทุกครั้งเลยถ้าแม่อยู่ใกล้เขาจะไม่ค่อยกินกันนะคะ กินแล้วลูก อร่อย อร่อยเร็ว อร่อยไหมคะ มะละกอเย็นเลยค่ะ อร่อยด้วย สีดำนั่นชื่อกอไก่นะคะ สีน้ำตาลที่กำลังกินน้ำอยู่ ชื่อขอไข่ค่ะ ไปแล้วนะคะ เป็ดน้อย น่ารักมากๆค่ะ